สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile ไอ ที Service ครับ วันนี้ผมมารีวิวงานซ่อมตัว iPad นะครับ ตัวนี้จะเป็น iPad Air เป็นตัว Gen ห้า นะครับผม นี่นะครับ เป็น iPad Air Gen ห้า ก็เครื่องนี้นะครับมาในอาการที่ว่าเวลาชาร์จไฟเนี่ยมันไม่เข้านะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องนะครับเปิดไม่ติดนะครับ หลังจากที่แบตหมดแล้ว ก็ลูกค้าส่งซ่อมกับทางร้านนะครับ อันนี้มันเป็นในส่วนของตัวชุดชาร์จนะครับเป็นที่เคเบิลชาร์จนะครับ ที่มันมีปัญหานะครับทำให้เวลาเสียบชาร์จไฟแล้วมันไม่เข้านะครับผม ก็อันนี้ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเคเบิลชาร์จนะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะเห็นว่าตรงตรงขั้วมันนะครับเนี่ยมันจะมีรอยไหม้อยู่นะครับ มันทำให้ชาร์จไฟไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนครับ เสร็จเรียบร้อยจบงานก็หลังจากเปลี่ยนก็สามารถกลับมาชาร์จไฟได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ถ้าตอนที่มาตอนแรกก็คือจะไม่ขึ้นสัญลักษณ์ชาร์จเลยนะครับ เสียบไปก็คือนิ่งสนิทเลยนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ทำการเปลี่ยนก็สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับ โอเคครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับ ติดปัญหาแบบเดียวกันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ Smile ไอ ที Service นะครับ โอเค วันนี้ช่างต่ายครับ ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ